กาญจนบุรี 3 วัดในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี จัดพิธีตักบาตรเทโว มีประชาชนในพื้นที่และเพื่อนบ้านร่วมจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณลานหน้าวัดศรีสุวรรณ ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี พุทธศาสนิกชนชาวอำเภอสังขละบุรี นักท่องเที่ยว และชาวเมียนมาจากอำเภอพญาตองซู จำนวนกว่า 4,000 คน ร่วมทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ เนื่องในวันออกพรรษาประจำปี 2567 โดยมีการจัดทำลู่ไม้ไผ่ที่กั้นไว้เป็นทางเดิน ภายในวัดระยะทางกว่า 700 เมตร พร้อมทั้งประดับประดาด้วยริ้วธงต่างๆ เพื่อความสวยงาม โดยเริ่มจากบริเวณหน้าพระอุโบสถของวัดศรีสุวรรณ ไปจนถึงบริเวณหน้าวิหาร โดยได้นิมนต์พระสงฆ์มาจากวัดต่างๆ ในเขตพื้นที่อำเภอสังขละบุรี รวมกว่า 190 รูป สามเณร 88 รูป และแม่ชีอีกจำนวนหนึ่ง โดยที่พุทธศาสนิกชนต่างพากันแต่งชุดพื้นเมือง นำดอกไม้ ธูป เทียน ข้าวสารอาหารแห้ง ตามกำลังศรัทธา มารอใส่บาตรถวายแด่พระภิกษุสงฆ์อย่างเนืองแน่น สำหรับการตักบาตรเทโวโรหณะ และตักบาตรดอกไม้ เนื่องในวันออกพรรษาของอำเภอสังขละบุรี มีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคล สืบสานประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนา ภาพรวมบรรยากาศเป็นไปด้วยกลิ่นอายของความสุข มีพุทธศาสนิกชนทุกกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ ทั้งชาวไทยเชื้อสายรามัญ ชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง ชาวเมียนมา ตลอดจนนักท่องเที่ยวที่สนใจ และประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ทั้งนี้ในแต่ละปีจะมีการหมุนเวียนสถานที่จัดงานไปยังวัดที่มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักของอำเภอสังขละบุรีจำนวน 3 วัด คือวัดวังวิเวการาม วัดศรีสุวรรณ และวัดสมเด็จ ส่วนเหตุผลที่ต้องทำลู่ให้พระสงฆ์เดินรับบิณฑบาตเป็นดำริของพระราชอุดมมงคล หลวงพ่ออุตตมะ ตั้งแต่เมื่อครั้งยังมีชีวิต เพื่อป้องกันไม่ให้อุบาสิกาที่มาร่วมบุญใส่บาตรถูกต้องจีวรพระ เนื่องจากในแต่ละปีจะมีประชาชนมาเข้าร่วมพิธีตักบาตรเทโวเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเมื่อเวียนมาถึงคาที่วัดวังวิเวการามเป็นเจ้าภาพ เนื่องจากความศรัทธาที่มีต่อพระราชอุดมมงคล หลวงพ่ออุตตมะ แม้หลวงพ่ออุตตมะจะมรณภาพไปนานแล้วก็ตาม ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน